เช้านี้ มาอัปเดต ต้นไม้ไทยโบราณดอกหอม ชนิดหนึ่งนะที่ปัจจุบันนี้ค่อนข้าง หายากแล้วต้นใหญ่ๆนะครับ ต้นนี้เป็น ต้นโมกหลวงนะครับ เป็นไม้ไทยดอกหอม นะ ต้นนี้เป็นต้นคู่ ขนาด3นิ้วกับ2นิ้วนะครับผม ล้อมมาได้เกือบ3เดือนแล้วนะฮะไม้รอดแน่นอนนะครับ นี่คือลักษณะใบ นะ ต้นนี้เนี่ย ถ้านำไปปลูก หลังปีใหม่ติดดอกนะครับเพราะว่า ไม้พึ่งดอกวายไปเมื่อเกือบเดือนที่แล้วนะฮะ ความสูง4เมตรนะครับ ตอนนี้ใบ เริ่มเต็มฟอร์มนะครับ โมกหลวงเป็นไม้ ทนแล้งนะ ถ้าอยู่ตามธรรมชาตินี่ค่อนข้างโตช้านะครับ นี่ต้นขนาดนี้เนี่ย ไม่ต่ำกว่า15ปีนะครับผมกว่าจะได้ขนาดนี้ ดังนั้นถ้าท่านไปเห็นที่ไหนที่อื่น ที่ต้นใหญ่ๆระดับ10นิ้วขึ้นไปนี่ ต้องมี20กว่าปีนะครับผม เป็นไม้ทนแล้ง ไม่ถึงกับชอบน้ำ นะแต่ก็ไม่ตายง่ายขนาดนั้นนะครับ น้ำท่วมขัง 4-5 วันนี้สบายนะครับ นะเป็นไม้ทนแล้ง นะครับ ดอกเป็นกระจุกสีขาว ดอกหอมครับผม หอมมากนะฮะ นี่คือต้นโมกหลวง นะครับ